การเป็นนักโทษไม่ได้ช่วยให้เราได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ยิ่งทำให้ตัวเองเพิ่มความทุกข์ใจ เพิ่มความโกรธแค้น ถึงเราจะรู้ว่าใครเป็นคนกระทำเรา แต่ถ้าเราพยายามควบคุมสติให้ดีว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว เขาก็กระทำความเสียหายให้เราขึ้นแล้ว แต่เราก็จะพยายามตั้งสติและเดินหน้าต่อ เดินหน้าแก้ไขปัญหาต่อ หรือพยายามควบคุมสติ รอจนกาลเวลาผ่านไป บางอย่างเวลาก็เยียวยาทุกอย่างเอง ทุกอย่างที่อาจจะดูเลวร้ายสำหรับเรา คนอื่นกระทำไม่ดีต่อเรา หรือคนอื่นเข้าใจเราผิด แต่ไปๆมาๆเมื่อเรามีสติคงรักษาไว้ บุญกุศลก็จะนำพาให้ทุกคนเขาจืดจางจากเรื่องความสนใจจากตัวเราไปเอง เขาก็อาจจะไปสนใจเรื่องอื่น ไม่เพ่งโทษอะไรเราแล้ว นี่แหละมันเป็นเรื่องของบุญใหม่ บุญใหม่ก็จะเปลี่ยนทิศทาง ให้สิ่งที่เลวร้ายที่มันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเรา เมื่อมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง และจิตเราก็มัวหมอง โทษกันไปโทษกันมา โทษอย่างนั้นโทษอย่างนี้ ไปผูกไปโกรธไปแค้น นี่แหละสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะตามมาเป็นระลอกและไม่หยุดยั้งเลยทีเดียว แต่เมื่อเราหยุดไม่ผูกไม่โกรธอาฆาตพยาบาท ตั้งสติให้ดีๆ และรักษาจิตไว้ให้มั่นคง บุญใหม่นั่นแหละมันจะปรับเปลี่ยนทิศทาง ให้เราเผชิญกับเรื่องราวเลวร้ายได้สั้นลง และทุกอย่างมันก็จะผ่านจากเราไปรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ